สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับมาพอกันอีกแล้ว ครับเสาร์วันหยุดครับผม วันหยุดพักผ่อน ได้ถังมากครับสิไปยามเบ็ดใส่เบ็ดไปสิบกว่าหลังแต่เมื่อคืนนี่ มันสิหมานบ่หมานสิมีตัวบ่ ลุยสารพรานจำเป็นครับผมฮักกันมันแกนฮักแพงแบ่งปันอีกคือเก่าครับผมไป บ่หลายอยาห่างครับผมไปไปเบิ่งกันดีกว่าว่ามันหมานบ่ สิถือบ่ หมายเก่าล่ะครับ แดดแอมแซมครับผมยามมื้อเช้า ข้างป่ามันครับผม ป่ามันปลูกให้หนูคือเก่าล่ะครับ นี่ก็อ้อยครับผม อ้อยครับผม พันธุ์สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ ไปซื้อพันธุ์เพิ่นมาก็เลยมาปลูกไว้ว่ามันสิงามบ่งามเดี๋ยว ก็เริ่มงามขึ้นมาแน่แล้วล่ะ ไปครับผมไปยามเบ็ดกัน เอามาพอ กับหลังแหลกกันเลยครับผม มีโตวะ โอ้ย มีโตให้บ่เนาะ โอ้หลังแรกผมมีโตครับผม เอาไว้นี่ละ อยู่ใกล้บ้าน หลังที่สอง หลังที่สอง มีการดึง มีการดึงเอ้า มีตัวเด้อครับเด้อนี่เด้อ ปลาไหลหน่อยครับผม ได้แล้วหลังที่สองมีตัวครับผม เป็นผลงานนะครับเด้อ ตายครับ เดี๋ยวเก็บกันครับ ได้ถือเก็บไปเก็บไปน้ำครับผม หนึ่งตัวเด้อครับเด้อนี่ ปลาไหลหน่อยครับผม ไปครับไปหลังต่อไปครับผม สวยแล้วครับ แดดแอมแซมครับ ยอดบักกอกเด้อพี่น้องเด้อกำลังออกผุ่น ยอดบักกอก กินกับก้อยกุ้ง กินกับก้อยปลาครับผม กินกับก้อยเนื้อครับผมโอ้ย คืออย่างก้อยกุ้งเด้สิได้หากุ้งมาก้อยเด้อครับเด้อเนี่ย กินกับยอดบักกอกครับผมยอดบักกอกอ่อนๆ ไปครับผม เบิ่งกันต่อไป โอ้ย อืม นี่ครับอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ละหมานบ่น้อหมานอีกบ่ อืมเสือกขี้เก่งๆเนาะพี่น้องเลย เดี๋ยว เสือกตึงๆครับผม ดึงขึ้นมาเบิ่งเนาะ ใส่ละ เสือกที่ใส่ละ อือ อือบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ คือสิมึนๆ เอาครับได้มาอีกแล้วครับผม นี่เด้อครับเด้อ ปลาไหลหน่อยครับผม ไม้เก่าไม้เดิมครับผม นี่ปลดได้ครับผม ปลดได้ครับ เอาเลยครับ ไปอีกหลังหนึ่งครับใกล้ๆกัน อีกหลังหนึ่งครับ อันนี้ก็คือสิตึงๆโอ้ยบ่ถือเลยครับเด้อหลุด โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง หลุดไปแล้ว เอาเอาไปนี้ละ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ เบิ่งไปแล้วหาหลังครับผมได้มาสอง สองตัวครับปลาไหลไปครับลุยต่อ โอ้ย แดดแจ่มแซมครับบรรยากาศยามเช้า นี่ครับกอคาครับผมกอคากอเก่าเหรอครับ ไปครับไปเบิ่งกัน ว่าสิมีผลงานบ่ มีผลงานเพิ่มเติมบ่ครับ เสร็จแล้วเบ็ดอยู่นี่ มีรุ่นเด้อครับเด้อเบ็ดอยู่นี่บ่เห็น อันนี้มี เดี๋ยวครับผม อันนี้บ่ถือครับ แต่อันนี้ อันนี้มันลบไปใส่เบ็ดเบ็ดดีอยู่ใส่อ๋ออันนี้ก็บ่ถือครับเห็นแล้ว บ่ถือเด้อครับเด้อ ผ่านไปเจ็ดหลังแล้วบ่ถือครับ หลังที่เจ็ดบ่ถือครับผม อีหลังที่แปดครับผม มี คือมีน้ำติ่งๆ เอาครับ คือน้ำจริงๆ มันมีตัวอยู่ ยังบ่มีครับผม โอ้หลุดครับผม เบ็ดโฟมครับ ไปครับลุยกันต่อไป มีอีกหลังหนึ่งครับ บ่ตึงนะครับเสือกบ่ตึงไปครับ เก้าหลังแล้วครับ เดี๋ยวปลาไหลหน่อยมาสองตัว นี่แหละครับ กอไผ่ฟางหมองหาหน่อไม้แกง กอเก่านะครับ ไปครับผม สิมาอีกบ่ โอ้ยเสียนะอยู่นี่ บ่มี เสียละเสือกย้อนเอเล่ บ่ถือนะครับเด้อ เบิ่งอีกหลังนึงครับ อยู่นี่ละ อันนี้ก็บ่ถือครับผม ไปครับ เบิ่งสิบกว่าหลังแล้วบ่ บ่ทันเห็น ปลาตัวใหญ่อยู่ครับได้แต่ปลาตัวน้อย บ่เป็นหยังครับไปลุยต่อไปครับผม รุ่นต่อไป มีอีกเป็นจังได มีตัวบ่ นี่ก็บ่มีตัวครับผม อยู่นี่อีกหลังนึง อันนี้แหละมีบ่ บ่ดึงนะครับเด้อบ่มี ไปครับ เบิ่งกันต่อไป นี่หลังนึงครับ มีบ่มีดึงบ่ เสียละเสือก อ๋อ บ่มีนะครับเด้อ บ่ถือหลังนี้ก็บ่ถือ ไปครับเบิ่งหลังต่อไป นี่ครับหลังหนึงอยู่นี่เฮ้อ คือไปม่วนญี่ปุ่นเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยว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  ตั้งกล้องมาครับ เห็นแล้วครับเห็นหลักฐานแล้วครับ เห็นหลักฐานเลยเด้อครับเด้อเนี่ยไปเห็นแล้วครับคุณ เห็นบ่ครับคุณในกลางมองกลางกล้องครับกลางจอเลยครับผม เดี๋ยวนะครับเด้อนี่ครับนี่นี่นี่ โอ้พ่อแม่พี่น้องเลย ยังจังครับผม นี่ครับ ใส่โล่ครับ ใส่โล่ครับแต่ตายครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง บักใหญ่เลยครับเด้อใส่โลครับผม นี่ครับ นี่แขนผมครับ นี่ครับ งามครับงามใส่โลครับผม ไปครับจะตายครับผมตายครับผมยังครับผม นี่ครับ ตายก็เป็นหยังครับ ขอให้ได้โตไว้ก่อน ไปครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไปครับผม เบ็ดเหลืออยู่สี่หลังครับผม บ่ผิดหวังครับผม ได้มันแล้วไปครับรุ่นอีกต่อไปครับผมรุ่นอีกสี่หลังครับผม ว่าสิได้ตัวบ่ นี่แหละครับอยู่นี่ละหลังหนึ่ง นี่ครับเสือกอ๋อ บ่ถือแล้วครับเด้อไป ไปต่อครับผม ลุยกันต่อครับลุยกันไป อยากหกจักหน่อยครับผมยังบ่ทันได้ถาง สิได้มาถางออกอยู่ มื้อคืนมื้อคืนนี่หกกว่านี้ครับผม นี่ครับหลังหนึ่งอยู่นี่ มีตัวบ่ บ่มีแล้วครับเด้อ เอาไว้นี่ก่อน นี่ครับอยู่นี่อีกหลังหนึ่งครับผม มีตัวบ่ อึ๊บ อ่ะบ่มีนะครับเด้อเดี๋ยวค่อยมาใส่ใหม่ แรง สถานสถานที่ก็เป็นคลองครับหลังบ้านหมองเก่านั่นละ อันนี้ก็ บ่มีครับผม บ่มีตัว บ่ติดครับผม เดี๋ยวไปหาเหยื่อมาใส่อีกครับ บัดนี้อาจจะใส่ไว้ เงี้ยคงเว้นครับผมผมปัญหามัน มาหากิน เดี๋ยวมาสรุปยอดกันครับ นี่ครับสรุป ปลาไหลหน่อยสองตัวครับผม แล้วก็นี่ครับ ปลาคอครับผม ปลาคอใส่งามๆครับผมเนี่ย ดูอีสานพราน........จำเป็นครับผมหักกันมันแก่นหักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม ใส่งามๆครับผม ใส่โล่ครับ งามครับผม ก็ได้ต้มครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะลูกอีสานพราน........จำเป็นก็ พอได้กินครับผมพอได้ หาสู่ครอบครัวกินครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ฮักกันมันแก่นฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผมลูกอีสานพราน........จำเป็น สวัสดีครับขอบคุณครับ ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันครับผมไป ไปครับผม ปาดครับผมพี่น้องหน่อไม้ออกเลยครับผม นี่ครับ เป็นตะเตา นี่อีกครับอยู่มุมนี้อีก สองสามตะเตาแท่งออกมา จะประมาณสี่ห้ามือหรือสามมือ ก็สามารถ สับไปสับไปแกงใดครับผมขุดไปแกงใดหน่อไม้ไผ่ปลาครับผม แต่มันก็ออกมาระยะหนึ่งแหละครับ ผมมาสับไปเทือหนึ่งแล้ว นี่ครับ มันแท่งออกมาครับผมเห็นบ่ คือเห็นอยู่เนาะครับเนาะมันแท่งออกมา แท่งออกมาจากจอมปลวกครับผม นี่อีกครับนี่ หน่อไม้ครับผม ได้กินแล้ว ผมก็ได้กินแล้วล่ะได้แกงแล้ว เดี๋ยว เอาไว้ให้ ผู้เพิ่นบ่ทันได้กินมามาเอาน้ำแหน่เนาะครับเนาะ ไปครับผม แดดแอมแซมครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับตาตาเพิ่นมาปลูกเขาครับผม ผมมาลดมาดันแล้วก็ไถให้เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกเขาสิได้กินบ่น้อจังวะ เพิ่นปลูกเขาไร่ครับผมเขาไร่เพิ่นว่า ริมๆนั่นก็เป็นกออ้อยผมเอาอ้อยมาปลูกไว้ริมๆครับผม ปลูกอ้อย สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ เอาไว้ให้หนูแน่ ปลูกไว้เลี้ยงหนูครับผม ไปครับผมกกไปยี่หุ่มกัน งามอยู่ครับหากบ่ทันมีหน่วย ได้อยู่ตา ได้อยู่เอาตา โอ้โห ตามาแล้ว
โอ้โห ช่อนตัวใหญ่เลย
ครับติดเบ็ด
ตาย
นี่ครับตาผม ตาที่ อยู่ด้วยกันครับผมตะโมะครับผม ไปครับเดี๋ยวให้ตะโมะไปทำภารกิจกู้รอบต่อไป เดี๋ยวผมจะพาไปดู ช็อตอีกช็อตหนึ่งครับผม นี่ครับ ต้นสมม่วงนะครับเด้อต้นชะม่วงหรือต้นสมม่วง <coughs> ต้นเก่านะครับ สูงนะครับสูงท่วมหัวแล้วตั้งแต่กี้ต้นน้อยๆ รุ่นครับมาอ้อยปลามัน ก็ฟื้นฟูขึ้นมา โอเคแล้วครับงามแล้วมันกระเด็น พอได้ไว้ให้หนูกิน อีกสามสี่เดือนข้างหน้าครับผม อันนี้ก็เป็นขมิ้นนะครับเด้อขมิ้นชันครับผม ขมิ้นชันนี่ครับผม กองขมิ้นชันมีแต่หัวเงี้ยเงาเงาบักใหญ่เลยครับ นี่ก็เป็นฟาร์มหนูครับผมฟาร์มหนูก็ยังอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อหนูก็ยังมียังเลี้ยงอยู่ครับ หลายอยู่หนูกระเด็น หนูก็ยังมีอยู่ครับผม พอได้ ออมพอได้แกงอยู่ครับผม เดี๋ยวมาดูเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับผม นี่ครับผมนี่นี่นี่ นี่เด้อครับเด้อ ลูกกบครับผม อันนี้ที่เคยเป็นบ่อปลาไหลครับผมเห็นบ่ครับคุณ นี่นะครับบ่อปลาไหล ได้ เปลี่ยนปรับปรับเปลี่ยนกลายมาเป็นบ่อกบแล้วครับผม เอามาลองก่อนครับสามร้อย สิเหลือจักตัวหรือสิกินกันทั้งหมดนี่จังได ครับผม เดี๋ยวให้อาหารลองเบิ่งก่อนครับแต่ว่าได้เวลาให้อาหารแล้วล่ะ ส่วนมากผมจะมาให้ตั้งแต่หกโมง ตอนนี้ก็ เกือบแปดโมงแล้ว ให้ครับเดี๋ยวให้อาหารกบก่อน ครับ เอามาตัวละบาท ตัวละหนึ่งบาทยี่สิบตังค์ หนึ่งบาทยี่สิบตังค์นะครับเด้อ สามร้อยตัว แล้วก็ เอาหัวอาหารกบหน่อยมานำสองโล รวมเป็นเงินสี่ร้อยกว่าบาทครับผม มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นครับผม โฟมแตกครับผม โฟมแตก ผิดปกติแล้ว หรือแมวลงมาบ่ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบซะแล้วนะครับเนาะได้จบไปตั้งแต่พูดแล้ว ลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผมฮักกันมันแก่นฮักแป้งแบ่งปันคือเก่าครับผมสวัสดีครับฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับผมขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง